เย้ ฉันอยากตัวสูงอ่ะ อยากตัวสูงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้ Oh my god look at that ตัวสูงขึ้นทันตาเห็น สูงหล่อและเซ็กซี่เท่านั้นไม่พอจริงๆ นายยังมีความสามารถในการยืดหดได้ด้วย เห็นไอเด็กน้อยคนนั้นหรือเปล่า ดูแลวจำเป็นตัวอย่างไอเด็กน้อยว้าว กูสูงกว่าแกไอเด็กเวร ไม่ใช่สูงแบบนั้น อยากจะได้แบบความสูงจริงๆ โดยไม่ผ่านการตัดต่อ ถ้าเกิดคุณต้องการแบบนั้นแล้วเราก็เกมนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณนะครับ Roblox but you get taller every second ก็คือเกม Roblox แหละ แต่ว่าคุณนั้นจะตัวสูงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 1 วินาที ความสูงของคุณนั้นจะเพิ่ม 0.01 ทุกๆ 1 วิ
ไม้บรรทัดอีโมจิ
ฉันมีความใฝ่ฝันที่อยากจะตัวสูง แต่กูไม่คิดว่าตัวมึงจะเล็กขนาดนี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ นี่จะสังเกตได้ว่าตัวผมนั้นโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทุกครั้งเมื่อเวลาผ่านไป นี่ตัวฉันนั้นสูงมากขึ้น ว่าไงลูกแกตัวเตี้ยวอ่ะฮ่าฮ่านิ้วตัวกูสูงกว่าแก มันนี่เจ้าเด็กทารก เอ้ยเกมนี้เหมาะสำหรับการบูลลี่นะครับ และพวกคนสูงที่แบบดัง NBA ถึงเนี่ย ผมมองว่าเขาก็น่าจะบูลลี่ผมเหมือนกัน แต่เอาความจริงนะ ถ้าเกิดผมสูงนะครับ แล้วผมแม่งผอมแห้งเป็นก้างแบบนี้ มึงอย่าสูงเลยดีกว่านะครับ จริงๆ อย่าเลยมันอัปลักษณ์มากไอ้จุกรู้สึกว่านายตัวสูงขึ้นนี่หว่า ตัวสูงขึ้นของเราฮะ ไปตรง teleport นะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เราสามารถไปยังที่อื่นได้ด้วย size comparisons จะเป็นการเปรียบเทียบขนาดนะครับ ให้ตายเถอะผมอยากจะวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิมว่ะ Speed คูณ2เฮ้ยดูนี่วิ่งเร็วกว่าเดิม ว่าไงเด็กน้อยอะเด็กน้อยอะฉันชอบกระทืบเด็ก นี่ size comparison คุณผู้ชมการเปรียบเทียบนะครับ Oh my god อันนี้ เป็นมดแมงมุม ตุ๊กตาหมีลำโพง ผมสูงประมาณไหนเนี่ยโหประมาณเฮลิคอปเตอร์ ประมาณบ้านคุณผู้ชม เฮ้ยทำไปเล่นไปนี่เราก็ตัวสูงเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้เลยนะเนี่ยโซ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  เอาละเป้าหมายของเราก็คือการสูงให้มากกว่าตึกอันนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแป๊บนึงเกมนี้มันเติมซื้อความสูงได้ไหม โอเค เติมไม่ได้ เติมได้แต่อะไรวะเนี่ย nuke server ทำเพื่ออะไรเนี่ย ทะเลทรายจำกัดความสูง10ไม่นะ ผมไปเล่น obby ดีกว่า Obby อ้าว กูจะไปเล่น obby Stop ผมจะไปเล่น obby โอ้การที่เราจะไป obby ได้เราต้องทำตามนี้ก่อนนะครับ เขาบอกไว้ว่าให้เรามาตรงนี้ แล้วก็กด pause คุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เรานั้นมันโตไปมากกว่านี้ แล้วก็กด reset ตัวละคร แล้วเราก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วไปตรงที่ obby ว้าว เป็นยังซี่นี่เอง obby แรก easy รางวัลความสูง 0.5 จัดไป Oh my god, what a skill, guys, look at that. นี่อะไรเนี่ยบล็อกเป็นพิษ โอ้โห การที่กูจะได้ความสูง 0.5 นั้นมันยากขนาดนี้เลยเหรอ กู AFK เองก็ได้ สวิงได้มันเอากูตาย เฮ้ยแต่ผมผ่าน obby แรกได้แล้วนะคุณผู้ชม ดูนี่ ได้แบตมาด้วย teleport obby มี cooldown แต่เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ผมสามารถ change speed ตรงนี้ได้ walk speed 200 ว้าว นี่สิ นักวิ่งที่แท้จริง คนอะไรวะ หล่อเท่และดู cool ได้ขนาดนี้ ยิ่งตัวสูงยิ่งดู cool จริงๆมันน่าจะแบบออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อสักเล็กสักน้อยก็ได้ อันนี้เหมือนสูงอย่างเดียวคุณผู้ชม แต่แม่งลืมแดกโปรตีนเข้าไปด้วย ไม่มีไขมันหลงเหลืออยู่ในร่างกายเลย แล้วแกเป็นใครเนี่ย แกสูงกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ ดูรูปร่างอันอัปลักษณ์ของแก Siren Head เอาล่ะครั้งนี้ผมตัวสูงกว่าบ้านแล้วนะครับ ระดับต่อไป โอ้โห ต้นไม้นี่น่าจะลำบากอยู่เหมือนกัน ผมว่าผมไปเล่น obby ดีกว่า ความสูง 2.5 ระดับ normal โอเค ฮึบ แล้วนี่อะไรเนี่ย มันเป็นแสง โอเค ผมนึกว่าผมจะตาย แต่ไม่ตายนะครับ <gasps> โอ้ my god เกือบไปแล้ว ชึบเพื่อความสูงผมทำได้ no เกือบตก ผมไม่ได้เก่ง obby นะครับคุณผู้ชมนี่พูดจริงๆ ว้าว what a scale โอ้ ได้ความสูงมาแล้วระดับ 9 เอาละตอนนี้ 10 แล้วคุณผู้ชมเราสามารถ teleport ไปยังทะเลทรายได้ คือมันจะเพิ่มให้เราเยอะกว่าเดิมเหรอ หรือว่ายังไง 1 วิมันน่าจะให้เราแบบตัวสูงมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
No.
ต่อไป obby แบบ hard ความสูง 7.5 โอ้ แค่แบบเปิดมานี่ก็ยากอะมึงให้กู <laughs> นี่ยังไงเนี่ย กระโดดม้วนตัว โอ้โห หนากี่บล็อกวะเนี่ย Dude ฉันเกลียด obby ยากๆเออ เกลียด obby ยากๆแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงเนี่ย มันหนาไปคุณผู้ชม no เฮ้ยคุณผู้หญิงโชว์ลีลาสเต็ปเทพโอ้ไปไม่รอด นี่มันยากอะเนี่ยทำไปเล่นไปคุณผู้หญิงโชว์ดิ เขาทำได้ไงอะ โอ้ my god ทำได้แล้ว Gaming Oh my god what a gaming คุณผู้หญิงจัดไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมโชว์เอง โอเคเราเลิกนะครับผมเล่นแบบ normal ก็พอนะผมจะไม่เสียเวลาเล่นแบบ hard ละ เราเอาเวลาเล่นแบบ hard เนี่ยไป AFK น่าจะดีกว่านึกออกป่ะ15แล้วไหนขอดูความสูงที่แท้จริงของฉันโอ้โห สูงกว่านี้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยตัวสูงใช้ได้เลยแป๊บหนึ่งนะได้เวลาไปวัดความสูง ความสูงนั้นผมสูงกว่าต้นไม้แล้วยัง <gasps> สูงกว่าต้นไม้แล้ว This is epic guys ไม่จริงไม่จริงแกตัวสูงกว่าฉันอย่างนั้นเหรอรับไม่ได้คนที่ตัวสูงกว่าฉันจะต้องตาย นี่ผมยอมจ่าย100 Robux เฮ้ยมันประกาศแบบนี้เลยเหรอขอโทษครับจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนทำแล้วตัวกูก็ตาย ไม่เห็นจะคุ้มค่าเลยอะความสูง25ฉันได้แบชมาแล้วรู้สึกดีเหลือเกินที่ได้เกิดมาเป็นคนสูง นี่มันก็สูงเกินไปเปล่าวะอันนี้คือ25นะครับ25ผมสามารถ teleport ไปยังต่างที่ได้ Snow มันยังไงนี่ Snow มันเพิ่มเร็วกว่าเดิมไหมเนี่ยทำไม กูไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเลยวะรู้สึกเหมือนกับมันไม่แตกต่างคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเราก็ยังต้อง AFK อยู่ดีเปล่าเดี๋ยวเราจะลองไป teleport เทียบความสูงดูนะครับ ความสูงประมาณนี้ ฉันสูงกว่าโอ้ย god ผมสูงกว่าจรวดแล้ว nice ความสูงผม25นะครับสูงกว่าจรวดแล้วผมรู้สึกดีมากอันต่อไปเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ50ใช่เอาตัวกู2คนมาต่อกันนะครับโอ้โหแล้วผมต้อง AFK โอ้อีกนานเลยผมสูงกว่าเจ้าปลาวาฬตัวนี้ผมก็พอใจแล้วไอ้ตึกเนี่ยคงไม่ไหว Finally ในที่สุดผมก็ถึง50แล้ว My God สถานที่ต่อไป City นี่คือสถานที่ต่อไปหรอกหรอ ไม่นะโคตรกากเลย เดี๋ยวเราลองไปเทียบดูนะครับว่าเรานั้นสูงประมาณไหน No No ทำไมกูนั้นยังไม่สูงกว่าเจ้าวาน หยุดโถยหรอกโอ้ my god ถ้าเราไปตรงที่สปอนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีไททันสูงประมาณ300เมตรคุณผู้ชมไททันตัวนี้นะครับไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า ทำให้ร่างกาย <laughs> ผมเหมือนกับเส้นได้ แต่รู้อะไรไหมผมพอแล้ว ถ้าเรานั้นนะครับมาลองกดตัวเลขดู 5,000 หาร 60 จะสังเกตได้ว่าเรานั้นใช้เวลากับเกมนี้ไปชั่วโมงครึ่ง จริงๆมันไม่ถึงชั่วโมงครึ่งหรอก ถ้าเกิดเราเล่น obby อ่ะมันจะเร็วกว่านี้ แต่เอาเป็นว่ารวมๆแล้วถ้าเกิดคุณนะครับไม่เล่น obby และคุณสูงประมาณ 51 หรือ 50 เนี่ย คุณจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ซึ่งผมรู้สึกเซ็งเพราะว่าผมสู้เจ้าหมอนี่ไม่ได้เว้ย โอ้โห สูงไม่ได้เท่าแบบตีนข้างเดียวของเขา Jesus สูงเท่าไหร่วะ 365 โอเคกูยอมนะ มึงเอาไปเลย มึงเอาแชมป์คนสูงที่สุดในโลก มึงเอาแชมป์ไปเลยนะครับ ผมไม่สู้ ถ้าให้สรุปการเล่นของผมในครั้งนี้ก็คือ จำลองการเอาเวลาชีวิตไปเสีย 1 ชั่วโมงครึ่ง gaming